หว่าปล่อยนะ ไม่ ฉันไม่ปล่อยแกก็ปล่อยสิ ฉันบอกให้ปล่อยไง หว่าทำไมทำแบบนี้ ดูสิ มันขาดหมดแล้วเนี่ย เธอนั่นแหละ จะแย่งฉันทำไม ฉันจะเอาไปส่ง เธอส่ง เธอก็ได้ตำแหน่งนะสิ หยุดนะ
มีเรื่องอะไรกัน เสียงดังไปถึงด้านนอก พวกเธอทั้งคู่เป็นคนเก่งนะ แต่การที่มันทะเลาะกันแบบนี้มันไม่ควรเลย งานก็ต้องรีบส่ง สามัคคีกันไว้สิ
รับทราบค่ะ
หนูโอนเงินไปให้แล้วนะแม่ เอาไปจ่ายหนี้กับค่าเทอมให้น้องด้วยนะแม่ แล้วตากับยายไปหาหมออาทิตย์หน้าใช่ไหมจ๊ะ ค่ายาแม่ก็ส่งบิลมานะ เดี๋ยวหนูโอนเงินไปให้ พอสิจ๊ะแม่ หนูมีเงินพอใช้อยู่จ้ะ แม่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวถ้าหนูได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าเมื่อไหร่ ครอบครัวเราก็จะสบายแล้วนะแม่
ขอเชิญนางสาวณัฐนิชขึ้นมาพบท่านประธานด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันมานะ ขออนุญาตค่ะ
เชิญ
คุณออยเรียกฉันมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรมากหรอก ฉันแค่จะบอกเธอว่า เธอได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า
เออคะททำไม
ไม่ทำไมทั้งนั้นแหละ
ขอบคุณค่ะคุณออย
เอาล่ะ ไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าต้นข้าว
คือ
ฉันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า
จริงเหรอ ฉันดีใจด้วยนะต้นข้าว ไม่สิ ต้องเรียกว่าคุณต้นข้าว
ดีใจด้วยนะ
ว่า เธอใช่ไหม
เธออะไรอย่าชวนคุยได้ปะฉันจะทำงาน
เธอเป็นคนสละตำแหน่งให้ฉันใช่ไหม ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ ทำไมเธอถึงยอมเสียสละให้ชาละวา
ก็เพราะว่าฉันรู้ไง ว่าทำไมตำแหน่งหัวหน้า ถึงได้สำคัญกับเธอ
หนูโอนเงินไปให้แล้วนะแม่ เอาไปจ่ายหนี้ กับค่าเทอมให้น้องด้วยนะแม่ แล้วตากับยายไปหาหมออาทิตย์หน้าใช่ไหมจ๊ะ ค่ายาแม่ก็ส่งบิลมานะ เดี๋ยวหนูโอนเงินไปให้ ถ้าหนูได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า ครอบครัวเราก็จะสบายแล้วนะแม่ ว้า
ตอนแรกที่ฉันแย่งตำแหน่งแก เพราะฉันอยากเอาชนะแก แต่พอฉันได้เรียนรู้ที่จะเสียสละ ฉันก็รู้สึกชนะแล้ว ฉันชนะใจตัวเอง ไม่ผูกใจเจ็บแค้น แล้วก็ไม่ทุกข์ จากความอยากเอาชนะด้วย
ขอบใจนะวา
เอางี้ เดี๋ยวตอนเที่ยงฉันทำกับข้าวให้กิน ต้อนรับตำแหน่งหัวหน้าคนใหม่ ดีไหม
แต่ว่าจะดีเหรอ ครั้งที่แล้วก็แอบทำ เดี๋ยวโรงงานก็ว่าอีกหรอก
อืม แต่ครั้งที่แล้วก็อร่อยปะล่ะ
ก็อร่อย แต่โรงงานเขามีแม่ครัวนะ ไปแย่งหน้าที่เขาก็โดนว่าหรอก
โอ้ยถ้าเราสามคนไม่ไปกินเขาไม่ว่าหรอก นะบาสเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
เอางั้นเหรอ หูย น่ากินมากอะว่ะยังกันในร้านอาหารแน่เธอนี่สุดยอดเลย
โอ้ยเวอร์แล้ว เอ้ากินกินกินบาสช้อนกลางให้หน่อย
หืม
If nothing change ก็ตกลงตามนี้ได้เลยครับ ผมจะซื้อหุ้นที่นี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
Thank you, Mister Black. It is pleasure to work with you. เจอกันวันเซ็นสัญญานะคะคุณ Black
ครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องที่ผมขอนะครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะให้แม่ครัวทำอาหารต้อนรับให้ รับประกันฝีมือได้เลยว่าอร่อยมาก
คุณออยนี่รู้ใจผมจริงๆ
ฉันรู้ค่ะว่าคุณแบล็คให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
แล้วผมจะรอชิมนะครับ
อะไรนะ จะมาท้องเสียวันนี้ไม่ได้นะ วันนี้ฉันต้องเซ็นสัญญา ถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมาจะทำยังไง ฉันขายเธอไว้ซะเยอะเลยนะ เออเออ ก็ได้ รีบไปโรงพยาบาลแล้วกัน ในนี้มีใครทำอาหารเป็นบ้าง
ว่าค่ะ ไอ้ข้าว
ขอบใจมากนะวา อาหารมื้อนี้คือมื้อที่สำคัญที่สุด ถ้ามันออกมาไม่ดี และคุณแบล็กไม่เซ็นสัญญา เราก็จะไม่มีเงินมาหมุนในระบบ โรงงานของเราก็อาจจะเจ๊งได้นะวา ฝากด้วยนะวาลิน
เออ โอ้ย
เธอทำได้นะวา อาหารที่เธอทำอ่ะอร่อยที่สุดเลยนะ เพราะว่าเธอใส่ใจไง เชื่อมั่นในตัวเองนะวา
แต่
ต้องทำได้ เธอต้องทำได้
แต่ฉันไม่เคย
ต้องทำได้เท่านั้นวา
อืม looks good หน้าตาดูดีนะครับ นี่มัน อร่อยมาก อร่อยมากเลยนะครับ ฝีมือไม่ธรรมดาอย่างที่คุณออยว่าเลยจริงๆ รสชาติกลมกล่อมมาก พอทานเข้าไปแล้วสบายท้องมากเลยนะครับ
ทางโรงงานของเราใส่ใจรายละเอียดจริงๆค่ะ
ผมยินดีมากเลยนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับคุณ
ดีใจด้วยนะ หัวหน้าแม่ครัวคนใหม่ ก็คุณออยบอกว่าถ้าเธอทำได้จะให้ตำแหน่งนี้กับเธอไง
จริงเหรอ
จริงสิ ดีใจด้วยนะ เก่งที่สุดเลยเพื่อนฉันเนี่ย
อ่า <laughs>
เสียงเครื่องจักรบนหัวรถไฟ ปูนปูนดังมาแต่ไกล ปูนปูนดังมาแต่ไกล บนหัวรถไฟชึกชักชึกชัก บนหัวรถไฟชึกชักชึกชัก บ๊ายบาย